เข้ามาค่ะ
สวัสดีค่ะป้าฟ้าป้านิด
เออ หนูคือ
หนูคือลูกของแม่มายอะค่ะ หนูชื่อตองนะคะ
ตอง ตองลูกแม่มายน่ะเหรอ
อ๋อ หนูนี่เอง นั่งก่อนสิลูก
ไม่ได้เจอกัน10 กว่าปีนี่ ตองโตเป็นสาวขนาดนี้แล้วล่ะลูก ตอนที่ตองยังเด็กน่ะ ป้ายังอุ้มตองอยู่เลย
หนูก็เคยได้ยินแม่เขาพูดถึงพวกป้าเหมือนกันนะคะ เราก็เคยเห็นรูปที่แม่เขาถ่ายกับป้าด้วยค่ะ
ตอง และตอนนี้แม่ของตองเป็นยังไงบ้าง สุขภาพดีอยู่ไหม
แม่ของหนูเหรอคะ คือ แม่ของหนูเขาเสียไปแล้วอะค่ะ
ตอง แม่ของตองเสียไปตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก
เมื่อปลายปีที่แล้วอะค่ะ วันนี้ที่หนูมาหาพวกป้า หนูตั้งใจมาทำตามคำขอครั้งสุดท้ายของแม่ค่ะ นี่เป็นจดหมายที่แม่เขาเขียนถึงพวกป้านะคะ
พี่นิด ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ไม่คิดเลย ว่าการจากกันครั้งก่อน จะกลายเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของเรา ฉันขอบคุณพี่นิดกับพี่ฟ้ามากๆเลยนะ ที่ตอนที่ฉันลำบากที่สุด ยังยื่นมือเข้ามาช่วยฉันไว้ แถมยังให้ฉันยืมเงินตั้ง500,000ฉันจะจดจำบุญคุณนี้ไปตลอดชีวิต ฉันเสียใจมากที่ฉันไม่มีความสามารถในการบริหารเงินก้อนนี้ได้ สุดท้ายฉันก็ขาดทุน เงินนี้เป็นเงินที่ฉันขายบ้านที่ต่างจังหวัดมาได้ แต่ก็ยังขาดอยู่อีก100,000ฉันขอโทษนะพี่ ฉันผิดคำพูด ถ้าชาติหน้ามีจริง เงินที่ฉันติดพี่ไว้ ฉันจะชดใช้พวกพี่สองคนเองนะ
ตอง แม่ของตองเสียมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ทำไมตองไม่บอกพวกป้าเลย พวกป้าไม่เห็นหน้าแม่ตอง แม้แต่ครั้งสุดท้ายเลยนะลูก
จริงๆจดหมายนั้นน่ะแม่เขาไม่ได้เป็นคนเขียนหรอกนะคะ หนูเป็นคนเขียนแทนแม่เขาเองค่ะ คือตอนนั้นน่ะ แม่เขาแทบจะไม่มีแรงจับปากกาเลยด้วยซ้ำ
แล้วพ่อตองอ่ะลูก ตอนนี้พ่อตองยังอยู่กับตองไหม
พ่อของหนูเหรอคะ เขาทิ้งแม่ไปแล้วค่ะ เขาทิ้งพวกเราไปตั้งแต่เขารู้ว่า แม่ธุรกิจล้มเหลว ตอนนี้หนูอยู่คนเดียวค่ะ หนูต้องทำงานพาร์ทไทม์เล็กๆน้อยๆเพื่อส่งตัวเอง
ตอง หลานสาวของป้า ชีวิตช่างลำบากมากจริงๆเลยนะลูก
ป้าคะ หนูรู้นะคะว่า แม่เขาเป็นหนี้พวกป้าอยู่500,000น่ะ แต่ว่าตอนนั้นที่เราขายบ้านได้อะเงินขายบ้านมันได้แค่400,000เองค่ะ ยังขาดอีกตั้ง100,000เขาบอกก่อนว่าถ้าแม่เป็นหนี้ลูกก็ต้องใช้คืน แล้วหนูเองอ่ะก็ไม่อยากให้แม่เขาจะต้องเสียใจกับเรื่องเงินแสนนี้ไปตลอดชีวิต หนูก็เลยตั้งใจทำงานเก็บเงินค่ะ ในบัตรเนี้ย มีเงินอยู่100,000นะคะ รวมกับเงินในถุงนั้นทั้งหมดก็500,000พอดีค่ะ
หลานสาวป้า ลำบากจริงๆเลยนะลูก ตอง ป้ารับเงินนี้ไว้ไม่ได้หรอกนะลูก
ป้ารับเอาไว้เถอะนะคะ เป็นหนี้มันก็ต้องใช้คืนค่ะ ถึงแม้ว่าพวกป้าจะเป็นพี่น้องกันแต่ตามหลักแล้วยังไงมันก็ต้องเคลียร์ให้ชัดเจนนะคะ
ที่จริงแล้วเงินเนี้ย ไม่ใช่แม่ตองที่เป็นหนี้พวกป้าหรอก แต่เป็น พวกป้าต่างหาก ที่เป็นหนี้แม่ของตอง ตอง ตองเอาเงินกลับไปเถอะนะลูก แม่ของตองไม่เคยเล่าเรื่องสมัยก่อนให้ตองฟังบ้างเลยเหรอลูก
ไม่เคยเลยค่ะ
เรื่องมันยาวนะลูก เมื่อ20 กว่าปีก่อน ตอนนั้นพวกป้าสองคนเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ คนแรกที่พวกเราสองคนรู้จัก ก็คือมายแม่ของตองนี่ละลูก
ตอนนั้น พวกป้าสองคน ไม่มีเงินติดตัวเลยนะลูก แล้วก็ไม่มีเงินแม้แต่จะกินข้าว แต่แม่ของตองพาพวกป้าสองคนไปกินข้าว แถมยังซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆให้พวกเราอีก แล้วก็สอนพวกป้าสองคนทำธุรกิจด้วยตัวเองเลยนะลูก
เป็นยังไงกันบ้าง บริษัทของฉันมันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย พวกพี่สองคนพออยู่กันได้ไหม
ได้จะได้
แล้วนี่อยากกินอะไรเป็นพิเศษกันไหม เดี๋ยวฉันไปซื้อมาให้กิน พวกพี่สองคนถ้าขาดเหลืออะไรเนี่ยบอกฉันได้เลยนะ ฉันจะจัดการแล้วก็ช่วยเหลือพวกพี่ทุกอย่างเลย อุ๊ย พี่ฟ้าพี่นิด ไหว้ฉันทำไมจ๊ะ อย่าไหว้กันแบบนี้สิจ๊ะ ฉันเป็นน้องนะ เราก็คนกันเองทั้งนั้น ช่วยเหลือกันก็เรื่องปกตินะ
พวกเราสองคนต้องขอบคุณมายมากเลยนะ ถ้าไม่ได้มายพวกเราสองคนอ่ะไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง
จริงจ้ะ ขอบคุณจริงๆนะ ป้าพูดตรงๆเลยนะลูก ถ้าไม่มีแม่ของตองในวันนั้น คงไม่มีพวกป้าสองคนในวันนี้หรอกลูก
ถึงแม้ว่าพวกป้าสองคน กับแม่หนูจะไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน แต่พวกป้าสองคนก็ถือว่าแม่หนูน่ะ เป็นน้องสาวแท้ๆของพวกป้านะลูก
เมื่อ3 ปีก่อน แม่ของตองมาหาพวกป้า และมาบอกว่า ทำธุรกิจมีปัญหา พวกป้าก็เลยให้เงินแม่ตองไป500,000ลูก
พี่นิด พี่ฟ้า ที่ฉันมาวันนี้ ฉันมีเรื่องอยากจะรบกวนหน่อยนะ
ไม่มีอะไรก็พูดมาสิจ๊ะ จะมารบกวนอะไรกัน เราเป็นพี่น้องกันนะ
ใช่แล้วมาย ยังไงเราก็เหมือนเป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกัน ว่าแต่มายมีอะไรจะให้พวกพี่สองคนช่วย ก็ว่ามาเลยนะ
คือว่า ฉันอยากจะมาขอยืมเงินพี่สองคนหน่อยนะคะ ธุรกิจของฉันช่วงเนี้ย มันไปไม่ได้ค่อยดีเท่าไหร่ ฉันก็เลยอยากจะ ขอเอาเงินไปหมุนเวียนหน่อย เพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นกว่านี้ ต้องขอรบกวนพวกพี่แล้วนะ
จะมายงมาเยืมอะไรกันล่ะ ถ้าเกิดวันนั้นไม่มีไม้น่ะ วันนี้ก็คงไม่มีพวกเราสองคนหรอก
จริงๆแล้วพี่สองคนก็เคยคุยกันไว้ ว่าจะช่วยเหลือมายนะ เยฟ้า แกไปหยิบเงินมาให้มายปะ
ได้จ้ะพี่ นี่จ้ะไม้
นี่เงิน500,000นะ มายเอาไปนะ
ขอบคุณพวกพี่สองคนมากเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือฉันในวันนี้ ถ้าฉันมีเมื่อไหร่ ฉันจะรีบเอามาคืนพี่สองคนเลยนะ
จะมาคงมาคืนทำไมล่ะ
ใช่มาย เงินก้อนเนี้ยมันเป็นของมายอยู่แล้ว เพราะอย่างนั้น เงินนี้ไม่ใช่หนี้แต่เป็นเงินของแม่ตองต่างหาก เอากลับไปเถอะนะลูก และส่วนจดหมายเนี้ย ป้าขอเก็บไว้เองนะ ตองลูก ถ้าตองไม่รังเกียจพวกป้าสองคน ตองก็มาอยู่ที่บ้านป้านะ และก็มาเป็นลูกสาวของป้าสองคนนะลูก
ตองหลานป้า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปน่ะ ตองมีแม่เพิ่มอีก2 คนแล้วนะลูก พวกป้า2 คนจะส่งเสียตองให้เรียนจบมหาวิทยาลัยนะลูกนะ แล้วก็จะดูแลตองจนกว่าตองจะมีครอบครัว แล้วถ้าเกิดว่าใครรังแกตองแล้วก็พวกป้า2 คนจะปกป้องแล้วก็เป็นที่พึ่งให้ตองเองนะลูก ส่วนอันไหนที่พ่อตองยังไม่ทำ พวกป้า2 คนจะเป็นคนทำให้เอง
ขอบคุณป้ามากเลยนะคะ
ความรักที่จริงใจต่อกัน ต่อให้ผ่านไปนานแค่ไหน มันก็จะยังอยู่ในหัวใจ